Pahutara Wakka ว่าด้วย สิ่งที่มีมากน้อยกว่ากัน ณ บัดนี้ อาตมาภาพ อัจฉริยะปาลีภิกขุ วัดสวนม่วง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จักแสดงพระธรรมเทศนา พหุตรวรรค ซึ่งเป็นหลายพระสูตรอันมีปรากฏมาในพระคัมภีร์ อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต เพื่อจักให้สาธุชนทั้งหลายภูมิใจในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบเจอพระพุทธศาสนา และได้ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาลาเม ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่เชตวัน อารามที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐี สร้างอุทิศถวาย ใกล้กรุงสาวัตถี แคว้นโกศล ตัตตละโข ครั้งนั้นแล องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดังนี้ ภิกษุเหล่านั้น ได้กราบทูลขานรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนี้ว่า ภทันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดังนี้ ภควา เอตทะโวจะ ครั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนา ดังนี้ว่า เสยยถาปิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่า ในโลกชมพูทีปะนี้ มีพื้นที่ที่เป็นสวนที่น่ารื่นรมย์ เป็นป่าที่น่ารื่นรมย์ เป็นพื้นที่ที่น่ารื่นรมย์ เป็นสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่พื้นที่ที่ขรุขระ ทุรกันดาร ชื้นแฉะด้วยน้ำ มีตอและหนาม เป็นภูเขาที่ไม่สม่ำเสมอ มีมากกว่าโดยแท้ เอวะเมวะโขภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นแล สัตว์ที่เกิดบนบกมีน้อยกว่า สัตว์ที่เกิดในน้ำมีมากกว่า สัตว์ที่เกิดเป็นมนุษย์มีน้อยกว่า สัตว์ที่เกิดเป็นสัตว์อย่างอื่นมีมากกว่า สัตว์ที่เกิดในมัชฌิมชนบทมีน้อยกว่า สัตว์ที่เกิดในปัจจันตชนบทภายนอก เป็นพวกมิลักขะที่สอนให้รู้ความไม่ได้ มีมากกว่า สัตว์ที่เกิดมามีปัญญา ไม่สติฟั่นเฟือน ไม่ปัญญาอ่อน สามารถจะรู้เนื้อความแห่งสุภาษิตและทุพภาษิตได้ มีน้อยกว่า สัตว์ที่มีปัญญาทึบ เป็นดุจคนบ้า เป็นดุจปัญญาอ่อน ไม่สามารถจะรู้เนื้อความแห่งสุภาษิตและทุพภาษิตได้ มีมากกว่า สัตว์ที่ถึงพร้อมด้วยดวงตาคือปัญญาอย่างพระอริยเจ้า มีน้อยกว่า สัตว์ที่หลงงมงายถูกอวิชชาครอบงำมีมากกว่า สัตว์ที่ได้มีโอกาสเพื่อจะเห็นตถาคต มีน้อยกว่า สัตว์ที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นตถาคตมีมากกว่า สัตว์ที่ได้มีโอกาสเพื่อจะได้ฟังธรรมที่ตถาคตแสดงแล้วมีน้อยกว่า สัตว์ที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมที่ตถาคตแสดงแล้วมีมากกว่า สัตว์ที่ฟังธรรมของตถาคตแล้วทรงจำไว้ได้มีน้อยกว่า สัตว์ที่ฟังธรรมของตถาคตแล้วทรงจำไว้ไม่ได้มีมากกว่า สัตว์ที่ทรงจำธรรมไว้ได้แล้วและรู้เนื้อความด้วย มีน้อยกว่า สัตว์ที่ทรงจำธรรมไว้ได้แล้วแต่ไม่รู้เนื้อความมีมากกว่า สัตว์ที่รู้เนื้อความรู้พยัญชนะแห่งธรรมนั้นแล้ว ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนั้นได้ด้วยมีน้อยกว่า สัตว์ที่รู้เนื้อความรู้พยัญชนะแห่งธรรมนั้นแล้ว ไม่ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนั้นมีมากกว่า สัตว์ที่เกิดความสังเวชในฐานะอันควรสังเวช มีน้อยกว่า สัตว์ที่ไม่เกิดความสังเวชในฐานะอันควรสังเวชมีมากกว่า สัตว์ที่เมื่อเกิดความสังเวชแล้ว บรรเทาไปโดยอุบายอันแยบคายมีน้อยกว่า สัตว์ที่เมื่อเกิดความสังเวชแล้วไม่บรรเทาไปโดยอุบายอันแยบคาย มีมากกว่า สัตว์ที่ทำอารมณ์ให้เป็นไปในอำนาจของตนได้แล้ว ได้เกิดความตั้งมั่นเป็นเอกแห่งจิต มีน้อยกว่า สัตว์ที่ไม่สามารถทำอารมณ์ให้เป็นไปในอำนาจของตน จึงไม่เกิดความตั้งมั่นเป็นเอกแห่งจิต มีมากกว่า สัตว์ที่ได้มีอาหารอันประณีต ที่มีรสเลิศมาเลี้ยงชีวิต มีน้อยกว่า สัตว์ที่ไม่ได้มีอาหารอันประณีต ที่มีรสทรามมาเลี้ยงชีวิตมีมากกว่า เอวะเมวะโขภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นแล สัตว์ที่เป็นผู้ได้สัมผัสรสแห่งอัตถะ รสแห่งพระธรรม รสแห่งวิมุตติ มีน้อยกว่า ส่วนสัตว์ที่ไม่ได้สัมผัสรสแห่งอัตถะ รสแห่งพระธรรม รสแห่งวิมุตติ มีมากกว่า ตัสมาติหะภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนี้แล พวกเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักเป็นผู้ได้สัมผัสรสแห่งอัตถะ รสแห่งพระธรรม รสแห่งวิมุตติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพึงสำเนียกอย่างนี้แล เสยยถาปิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างว่า ในโลกชมพูทีปะนี้ มีพื้นที่ที่เป็นสวนที่น่ารื่นรมย์ เป็นป่าที่น่ารื่นรมย์ เป็นพื้นที่ที่น่ารื่นรมย์ เป็นสระโบกขรณีที่น่ารื่นรมย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่พื้นที่ที่ขรุขระทุรกันดารชื้นแฉะด้วยน้ำ มีตอและหนาม เป็นภูเขาที่ไม่สม่ำเสมอมีมากกว่าโดยแท้ เอวะเมวะโขภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้นแล สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพมนุษย์แล้ว ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพมนุษย์แล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพมนุษย์แล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายมีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพมนุษย์แล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้างมีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายแล้ว ได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาอีก มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายแล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายแล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพมนุษย์มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายแล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพมนุษย์มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายแล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายมีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายแล้วไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพมนุษย์มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายแล้ว ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลาย มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายแล้ว ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพมนุษย์ มีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายแล้ว ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายแล้ว ได้ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพเทวดาทั้งหลายมีน้อยกว่า สัตว์ที่จุติเคลื่อนไปจากภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายแล้ว ไปอุบัติกำเนิดในภูมิแห่งภพนรกทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพติรัจฉานทั้งหลายบ้าง กำเนิดในภูมิแห่งภพเปรตทั้งหลายบ้าง มีมากกว่า อิติ ก็มีด้วยประกาศฉะนี้ พหุตรวัคคังนิฏฐิตัง จบ พหุตรวัค
ขอด้วยอานิสงส์แห่งกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้จัดทำอัฏฐสนธิพระปาติโมกข์ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่ออุทิศต่อสงฆ์ และขอด้วยอานิสงส์แห่งกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้จัดทำพระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับเผยแผ่ให้เป็นธรรมทาน มาในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนกุศลผลบุญนี้ ให้แก่พระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ทั้งหลาย และบิดา มารดา ปู่ย่า ตา ยาย และทวดทั้งหลาย และชวดทั้งหลาย และครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ผู้ประสิทธิ์ประสาทศิลปาชีพให้แก่ข้าพเจ้า และผู้ที่มีพระคุณต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย มากก็ตาม ปานกลางก็ตาม น้อยก็ตาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ประเสริฐทั้งหลาย ในทั่วสากลโลก ตลอดถึง เทพยดาทั้งหลาย ในทั่วทุกภูมิ ในทั่วทุกภพ ในทั่วทุกจักรวาล และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่าน ทั้งในชาตินี้ก็ดี ชาติปางก่อนทั้งหลายก็ดี และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นญาติต่อข้าพเจ้าก็ดี เป็นญาติของข้าพเจ้าในปัจจุบันชาตินี้ก็ดี หรือที่เป็นญาติในอดีตชาติทั้งหลายก็ดี และที่ไม่ใช่เป็นญาติก็ดี และที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายทั้งที่อาศัยอยู่ในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุนี้ และที่อาศัยอยู่ในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุอื่นๆทั้งปวงก็ดี ที่เป็นอมนุษย์ทั้งหลายทั้งที่อาศัยอยู่ในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุนี้ และในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุอื่นๆทั้งปวงก็ดี และเหล่าสัตว์ทั้งหลายที่เสวยทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ มีในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุนี้ และในสัตวาสแห่งโลกิยธาตุอื่นๆทั้งปวงก็ดี มีในภูมิอสุรกายทุกภพทุกนิกายถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์ก็ดี ในภูมิเปรตทุกภพทุกนิกายถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์ก็ดี ในภูมิเดรัจฉานทุกภพทุกเผ่าพันธุ์ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์ก็ดี ในภูมินรกทุกภพทุกขุมถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์ก็ดี หรือบรรดาสัตว์ที่เกิดแก่เจ็บตายทั้งหลายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นก็ดี สัตว์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมานี้ก็ดี ไม่ได้กล่าวมานี้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยมานี้นั้น จงมีส่วนในธรรมเทศนามัยกุศลผลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้ให้เป็นธรรมทาน มาในครั้งนี้ด้วยเถิด และขอให้ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความสุข ที่ท่านมีความสุขอยู่แล้ว จงมีความสุขโดยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด และขอให้ท่านทั้งหลายจงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พ้นจากทุกข์ โศก โรค ภัย พ้นจากโรคาพยาธิ และอุปัตถวเหตุร้ายนานาประการทั้งปวง และขอให้ท่านจงถึงพร้อมด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ ภาละ และขอให้ท่านจงสำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่ท่านพึงปรารถนาที่เป็นส่วนในทางกุศลทั้งปวง ขอให้ท่านจงสำเร็จประโยชน์ในสิ่งเหล่านั้นโดยเร็วด้วยเถิด